เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นคลิปคันหูหรอว้ายน้ำลาย
เป็นลินคันหูเหรอลูก
น้ำลายลงน้ำลาย
ฮะ
ลินคันหูไอริณนะไม่ใช่ไอลิง สวัสดีค่ะ
ไปเก็บกับข้าวก่อน
ตึงตึง
ยังไม่ได้กิน
เออ
อะตึงตึง
สวัสดีค่ะ
ตึงตึง
วันนี้วันเสาร์ที่ เจ็ดกรกฎาคม
อาจารย์เอ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จริง
นะคะ
จะเอไอ้ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยไม่ต้องดูยายละดูกล้องหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ว้า น้องไอริณใครอุ้มเนี่ย
ยิ้มหน่อย
ใครอุ้มเนี่ย
ตาเอ๋
เริ่มงุนงิดละเกาหัวละเริ่มละ
เอ้ หนูเป็นน้องจ้าแล้วค่ะ
น้าเอน้าเออุ้มนะค
หนูเป็นน้องจ้า
เห็นไหมลำ
ะ
ไอริณในลำคันแอแล้วนะ
หนูเป็นน้องจ้าค่ะหนูลูก
ไปล้างปากเรา
โอ้เต็มหน้าเลย
เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างปากแล้ว
เต็มหน้าเลย
เราไปล้างปาก
กระเต็นหนีเข้าบ้านแล้ว
มึงจะโยกทำไมเนี่ยตัวแอะ
เอ้ย
เออเอ อาจจะเอนะ
เก็บไว้ดูตอน
อยากเกาหัวอยากเกาหัว
ตอนไอริณห้าเดือนครึ่งนะเอ๋เท่านี้นะคะ
เนี่ยจะขยายได้อีก เพื่อรับน้ำหนักหนูให้ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นะตุ๊กก่อนก่อนแต่
จ้าเอ๊ะ